เอาข้างนี้ Ah, Patrick, Patrick, maintenant c'est...
อุ้ยเขาสนุกกันใหญ่เลยค่ะ
Ah oui, c'est pas mal.
นี่อ่านี่
C'est pas mal.
เก้าสิบสอง วราพร สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้วราพรมาย่างป่าอีกแล้วมื้อนี้ ว่าจะมาหาอั่นเก็บกระเทียมป่าพี่น้องจ้า มันอยู่ในป่านี่เลยนี่ แต่บัดนี้อั่นว่าจะมาย่างหากระเทียมป่ากับเอ่อพี่ๆข้างบนพู้นเพิ่นย่างขึ้นไปแล้ว แต่มันยังบ่ทันได้ขึ้น บัดนี้ที่นี่กระเทียมยังบ่ทันขึ้นก็สิย่างป่าเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปมาย่างป่ากันออกกำลังกาย คุณพี่วัยวัยหกสิบกว่า ออกกำลังกายนี่ในป่านะคะเนี่ย พอพอเดินขึ้นเนินมาถึงเหนื่อยเขาก็เลยหยุดพัก
เขามีป้ายให้ออกกำลังกาย
อ๋อเขา ไหนเขาเขามีป้ายให้ออกกำลังกายโอ
ใช่ ตั้งแต่อันแรกข้างล่างแล้วก็อันนี้อันที่สอง
้ เขาเขาบอกว่า
เนี่ยเห็นไหมก็
พอเราเดินมาถึงจุดนี้แล้วมันจะมีป้าย มีรูปสัตว์
Flexion Flexion ça va dire
ให้เราออกกำลังกาย เป็นท่า
Flexion, c'est le plier les genoux.
ฮะ
ท่าอะไรพี่น้อย
Fléchir, le verbe fléchir.
ท่าท่ายกแขน
เอ่อ flex flexion
C'est le nom, ça. Le verbe, c'est fléchir.
Fléchir
ท่าท่ายกแขนใช่ไหม
Fléchir. Comme réfléchir, réflexion.
ไหนไหนออกท่าไหน
Flexi flex
ไหนดูทำดูสิ
flexion หมายถึงว่า
ทำเหมือนรูปนะ
เนี่ยเหมือนการย่อไง
อ่าย่อ
flexion แปลว่าการย่อร่างกายใช่ป่ะเนี่ย
อ่า พอมาถึงจุดนี้ให้ยกมือขึ้นย่อลง ยกขึ้น
Allez, on continue.
นี่คือการออกกำลังกายพอมาถึงจุดนี้เราได้ท่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินต่อว่าเราจะได้ท่าอะไร แต่เดินเดินชมไปตรงนี้ตรงป่านี้นะ
มันจะมีมันจะมีป้ายให้ออกกำลังกายทุกระยะ
มี มีแต่ดอกไม้เลยค่ะพี่น้องนอกจากเต็มไปหมดเพื่อนพุ่นน่ะถ้ามันออกมาหนิง
ไม่เห็นมีดอกไม้เลย
สีนี่ออกสีม่วงๆไม่รู้ดอกอะไร ลืมชื่อเดี๋ยวไปหา เดี๋ยวจะเขียนมัน เดี๋ยวมันจะสวยตรงนี้ นี่ขึ้นเนินไปนี่แล้ว ตรงนั้นก็ลงเนินไปตรงนั้นเอาวันนี้ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ในป่าอีกแล้วค่ะ ตามสายทางนี่มีแต่ดอกไม้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ กำลังขึ้น มันกำลังขึ้นตะเปาะตะแปะ อีกสองอาทิตย์ก็คงจะบานแล้วเนาะ เอาตรงนี้มาถึงอีกแล้วที่หนึ่งมันให้ทำอะไรวันนี้ เขาให้ทำอ๋อ อ่าถึงตรงนี้เขาให้โยกแล้วเนอะ โยก
Faire des torsions au début, de droite à gauche, jambes écartées. À éviter, faut pas faire dur.
ทางขาออกแล้วก็หมุน ซ้ายหมุนขวา
Ça, c'est tension, tension du du tronc. Tension du tronc.
นี่วิธีออกกำลังกาย เขาเขามี
Allez, dépêchez-vous pour prendre le soleil là.
ป้ายบอกไว้แล้ว
Pour prendre le soleil là-haut là.
เขามีป้ายบอกว่า ให้ทำยังไง นี่นี่ค่ะ ตัวตัวการ์ตูน บอกว่าให้ทำท่า แบบนี้นะ อะไรกันเดินต่อค่ะ ทางมันก็จะลดเลี้ยวเคี้ยวงอ เข้าป่าไปจ้ะ ป่าของฝรั่งเศส เพิ่นเฮ็ดไว้ดีดีพี่น้องจ้ะ เฮ็ดไว้ให้คนมาย่างออกกำลังกาย มาย่างป่ายามนี้ บ่ต้องย้านจ้ะ บ่มีงู เพราะอากาศมันยังหนาวอยู่ มันยังเย็นอยู่ นี่ ฮอยมีเด็กน้อย มา มาเล่นป่าเขาเฮ็ด กองไฟไว้ <laughs> เห็นบ่จ้ะ โอ้ย อีกหน่อยหนึ่ง คือสิสะออนดอกไม้อยู่ตรงนี้ให้เนาะ ตรงนี้ก็แม่นเบิดป่าดอกไม้เบิดเลย สะออนแฮง โน่น วราพรย่างขึ้นมาจากทางนั้น พู้นถนนอยู่ ตารางพู้นพี่น้อง เห็นแวบๆ ไปต่อจะไปต่อ ตรงนี้ เอาไว้ให้มันมีเสียงดังใช่ไหม
ไม่เขามีไม้ไว้ให้แต่ละชนิดไง
Ah, c'est bois.
เสียงที่มันแตกต่างกัน
Châtaignier, frêne,
อ๋อ
อันนี้ châtaigne อันนี้ frêne bouleau chêne
bouleau, chêne.
เดี๋ยว
C'est c'est quoi, c'est c'est quoi le, celui qu'on a
tremble charme
เขา
à la maison, c'est quoi, Noï?
et pin.
เขามี
Ça c'est pin.
อะไรไว้ เคาะเสียง
Celui qu'on a à la maison, c'est quoi, Noï?
เนี่ยเห็นว่า
ไม้
pin เสียงมันไม่แน่นเลย
Noï, l'arbre qui a poussé là, sur notre mur là, avec le voisin, qui a cassé la clôture là, c'est quoi?
มีสัญลักษณ์ แล้วก็เอา ลูกตุ่มเคาะไม้ให้มันมี
Ah bah c'est
เสียง
c'est le bouleau.
C'est pas...
Voilà.
Non, c'est pas un bouleau.
Le, le plus joli, c'est ça, châtaigne.
อันนี้เสียงของ
Non, c'est c'est chêne. Regarde, chêne.
เสียงของไม้เชน
Ça, c'est chêne. Ça, c'est châtaigne. อันนี้เกาลัด
อืม
อันนี้ไม้เกาลัด
อันนี้ไม้เก่าลัก โอ้
อืม
C'est pas ça, là, Naël?
ฝรั่งเศสเขาก็ช่างทำ ไว้นะ
C'est pas ça, là, l'arbre qui a poussé chez nous, là?
Peut-être euh, on peut faire la musique, hein.
อุ้ยเขาสนุกกันใหญ่เลยค่ะ
Ah oui, c'est pas mal.
นี่อ่านี่
C'est pas mal.
C'est bien.
C'est bien, hein?
อืม <coughs> C'est bien, c'est bien.
ว่าจิตบอกว่าเขา
Et le laurier sauvage. Ça, c'est laurier.
อือฮะ
On prend, on prend un pour euh, planter là.
Noyer, non, c'est pas noyer.
Laurier, laurier.
Laurier.
Je prends.
Interdit dans la forêt.
Ah.
Interdit de prendre rien.
Ça, c'est quoi?
Oh, ça c'est. Tu peux faire les murs avec. ทางยางออกไก่ทางรถ C'est comme Verrières, hein, ici, alors, hein. Les quoi pour les gens balader.
Il y a quinzaine, quinzaine de chevaux ici.
Une quinzaine.
Ouais. Mais
Le, c'est le bois de la haquinière. Ça s'appelle le bois de la haquinière.
ouais. มีมีมีเอ่อกวางอยู่สิบกว่าตัว
มี กวางอยู่สิบกว่าตัวในป่านี้ เขาเขียนไว้มีกวางอยู่สิบกว่าตัวในป่านี้
Ça, ça veut dire il n'y a plus que de verrières.
Non, c'est tout petit.
Ah, non, à Verrières, il n'y a pas beaucoup de, de chèvres.
No Verrières มันอยู่ใกล้เมือง
อ๋อ
มันเลยไม่มีเยอะไง
มันก็เป็นบ้านคนอยู่รอบๆนี้
อากาศดีคนก็เริ่มออกมาเดินแล้วเนาะ
เนี่ยเห็นบอกที่ชอบบ้านเนินฝรั่งมันจะมีที่ให้เดินมีสวนหย่อมมีอะไรอยู่ทุกที่ที่เราอยู่นะ
เออ
ไม่รู้มันมีอะไรให้เก็บมั่งป่านี่มันก็รกแล้วมันก็ชื้นด้วย
มีไหม
มันมีน้ำเยอะนะเนี่ย